สวัสดีครับนักเรียน ในวีดิทัศน์นี้เราจะมาศึกษาในหัวข้อที่ สิบเจ็ดจุดสี่จุดสอง สมการความต่อเนื่อง วีดิทัศน์นี้มีจุดประสงค์ให้นักเรียนสามารถอธิบายสมการความต่อเนื่อง และคำนวณปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องได้นะครับ จากภาพนักเรียนจะเห็นน้ำที่ไหลออกจากท่อน้ำนะครับ นักเรียนอาจจะได้เคยใช้มือบีบปลายท่อน้ำให้น้ำพุ่งออกจากท่อได้เร็วขึ้น นักเรียนคิดว่าการที่น้ำพุ่งออกจากท่อได้เร็วขึ้นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้โดยใช้สมการความต่อเนื่องครับ โดยเราจะพิจารณาการไหลของของไหลอุดมคติในท่อที่มีลักษณะดังรูปนะครับ มวลของของไหลที่ผ่านในส่วนที่หนึ่งนั้นจะเท่ากับมวลของของไหลที่ผ่านในส่วนที่สอง เราจะได้สมการความสัมพันธ์ เดลต้า เอ็ม หนึ่ง ส่วนเดลต้า ที เท่ากับเดลต้า เอ็ม สอง ส่วนเดลต้า ที และของไหลอุดมคติไม่สามารถอัดตัวได้ ดังนั้นความหนาแน่นของของไหลในส่วนที่หนึ่งจึงเท่ากับความหนาแน่นของของไหลในส่วนที่สอง เราจะได้สมการความสัมพันธ์ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง นั่นคือผลคูณระหว่างพื้นที่หน้าตัดกับอัตราเร็วของของไหลนั้นจะมีค่าคงตัว ซึ่งถ้าท่อมีพื้นที่หน้าตัดน้อยลง อัตราเร็วของของไหลก็จะสูงขึ้นนั่นเองครับ ผลคูณระหว่างพื้นที่หน้าตัดกับอัตราเร็วของของไหล เรียกว่าอัตราการไหล ซึ่งเป็นปริมาตรของของไหลที่ผ่านในหนึ่งหน่วยเวลา จากสมการความต่อเนื่อง เราจะสรุปได้ว่าอัตราการไหลในท่อท่อหนึ่งนั้นจะมีค่าคงตัว เดี๋ยวเรามาสรุปสาระสำคัญร่วมกันนะครับ สมการความต่อเนื่องเป็นสมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วของของไหลและพื้นที่หน้าตัดของท่อ โดยอัตราการไหลของของไหลในท่อนั้นจะมีค่าคงตัว เขียนเป็นสมการได้คือ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง อัตราการไหลของของไหลคือปริมาตรของของไหลที่ผ่านในหนึ่งหน่วยเวลามีค่าเท่ากับผลคูณของพื้นที่หน้าตัดกับอัตราเร็วของของไหล เดี๋ยวนักเรียนลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูนะครับ ข้อความใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง หนึ่ง อัตราการไหลคือปริมาตรของของไหลที่ไหลผ่านในหนึ่งหน่วยเวลา สอง อัตราการไหลมีค่าเท่ากับผลคูณของพื้นที่หน้าตัดกับความหนาแน่นของของไหล สาม ในท่อที่มีพื้นที่หน้าตัดเล็กลงอัตราเร็วของของไหลจะมีค่าสูงขึ้น สี่ ในท่อใดๆอัตราการไหลของของไหลอุดมคติจะมีค่าคงตัว ครับ ข้อความที่สองนั้นไม่ถูกต้องนะครับ อัตราการไหลจะมีค่าเท่ากับผลคูณของพื้นที่หน้าตัดกับอัตราเร็วของของไหลนะครับ ในหัวข้อถัดไปเราจะมาศึกษาหัวข้อที่ สิบเจ็ดจุดสี่จุดสาม สมการแบร์นูลี สำหรับวีดิทัศน์นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ